สวัสดีครับ กับผมนายวุฒิพงษ์สมนา ขอรายงานข่าวสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนเมษายน พศ 2568 ในเดือนเมษายน พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ได้ดำเนินการช่วยเหลือให้ลูกจ้าง 11 ราย ได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เป็นเงินจำนวน 42,203 บาท ดังนี้ 1. ลูกจ้างได้รับเงินค่าจ้างจำนวน 10 ราย เป็นเงิน 30,145 บาท 2. ลูกจ้างได้รับเงินค่าทำงานในวันหยุดจำนวน 1 ราย เป็นเงิน 4,909 บาท 3. ลูกจ้างได้รับเงินค่าล่วงเวลาจำนวน 1 ราย เป็นเงิน 5,649 บาท 4. ลูกจ้างได้รับเงินหลักประกันการทำงานจำนวน 1 ราย เป็นเงิน 1,500 บาท วันที่ 4 เมษายน 2568 เวลา 5 นาฬิกา 30 นาที นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี ของบริษัท CP แอคต้าจำกัดมหาชน สาขาสกลนคร แมคโครสกลนคร ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยได้ดำเนินการตรวจกำกับหน่วยฝึกอบรม ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ต่อมาเวลา 6 นาฬิกา 30 นาที นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับที่ทำการปกครองจังหวัดสกลนคร โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ตรวจปัสสาวะผู้ใช้แรงงานแบบสมัครใจในสถานประกอบกิจการ เขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครจำนวน 1 แห่ง ลูกจ้าง 216 คน ผลการตรวจพบสารเสพติดจำนวน 6 คน นายจ้างจะส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดตามขั้นตอนต่อไป จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดประชุมเตรียมจัดงานวันแรงงานแห่งชาติ และวันความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2568 มีผู้แทนหน่วยงานราชการ ผู้แทนนายจ้างลูกจ้าง เข้าร่วมการประชุมจำนวน 30 คน ณ อาคารสุขสวัสดิ์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายพิพจน์มาตลักษณ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี ของบริษัทอดัมเอ็นเตอร์ไพรเซสจำกัด ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยได้ดำเนินการตรวจกำกับหน่วยฝึกอบรม ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ 8 เมษายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายพิพจน์ มาตลักษณ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางวสิทธีวรรณพงศ์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับที่ทำการปกครองจังหวัดสกลนคร โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ตรวจปัสสาวะผู้ใช้แรงงานแบบสมัครใจในสถานประกอบกิจการ เขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครจำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้าง 48 คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใด ต่อมาเวลา 10 นาฬิกาและ 13 นาฬิกา 30 นาที นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมตรวจประเมินสถานประกอบกิจการ ที่สมัครสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับประเทศ กับคณะทำงานตรวจประเมิน จากศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 4 จำนวน 2 แห่งดังนี้ 1. ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสกลนคร 2. บริษัท CP แอคต้าจำกัดมหาชนสาขาสกลนคร แมคโครสกลนคร วันที่ 9 เมษายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน บันทึกคำให้การลูกจ้างจำนวน 6 คน เพื่อปิดคำร้อง เนื่องจากลูกจ้างได้รับเงินตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานจำนวน 6,272 บาท 45 สตางค์ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 เมษายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายพิพจน์มาตลักษณ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอพังโคน ตรวจติดตามผลตรวจปัสสาวะผู้ใช้แรงงานแบบสมัครใจ ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอพังโคนจำนวนหนึ่งแห่ง ลูกจ้าง 40 คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะของผู้ใช้แรงงานแต่อย่างใด วันที่ 24 เมษายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายพิพจน์มาตลักษณ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางวสิทธีวรรณพงศ์ นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับที่ทำการปกครองจังหวัดสกลนคร โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ตรวจปัสสาวะผู้ใช้แรงงานแบบสมัครใจ ในสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้าง 305 คน ผลการตรวจไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะของผู้ใช้แรงงานแต่อย่างใด วันที่ 25 เมษายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที จังหวัดสกลนคร โดยนางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่มีภารกิจเกี่ยวข้องดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ มหาดไทยแรงงานสานพลังเครือข่าย ต้านอัคคีภัยในหน่วยงานภาครัฐ และสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 กิจกรรมฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟเต็มรูปแบบ ณ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร โดยมีนายสราวุธ สุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ มีผู้เข้าร่วมฝึกซ้อมจำนวน 38 หน่วยงาน 250 คน ผลการฝึกซ้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ทุกประการ รวมทั้งมีการสาธิตและฝึกปฏิบัติการดับเพลิงขั้นต้น ให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วย วันที่ 30 เมษายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา นางพวงทองโชคบุญเจริญ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติ และวันความปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ จังหวัดสกลนคร ประจำปี 2568 ในกิจกรรมประกอบด้วย การบริจาคโลหิต การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย การเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การแสดงของชมรม To Be Number One ในสถานประกอบกิจการ การออกบูธนิทรรศการด้านแรงงานและด้านความปลอดภัยในการทำงานของภาคีเครือข่าย การจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อป แจกปุ๋ยและผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร การแสดงดนตรีร้องเพลงของผู้ใช้แรงงาน และกิจกรรมนันทนาการการแจกของรางวัล มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 400 คน ซึ่งมีผู้ร่วมบริจาคโลหิต 84 ราย ปริมาณโลหิต 33,600 ซีซี โดยมีนายสราวุธ สุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สกลนครชั้น 2 อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร